การร่วมมือนะครับระหว่างการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับสำนักงานเชียงใหม่ แล้วก็ทาง สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ก็พยายามผลักดันในหน่วยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่หรือรายเล็ก ๆ ก็ตาม อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเรามามอบตราสัญลักษณ์ SHA Plus นะครับหรือ SHA Plus เนี่ยให้กับรถลิมูซีนที่เป็นผู้ประกอบการระดับหน่วยย่อยๆลงไป แต่สำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนกับหน้าตาของเราเลยตัวนี้นะคือทางรถลิมูซีนนี่แหละนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางท่านนายกสมาคมด้วยนะครับ ที่ได้กรุณาดำเนินการในส่วนนี้ให้นะครับ แล้วก็คาดหวังว่าจะสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ แต่ว่าจำนวน SHA Plus ของเราเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วสักประมาณ1,000กว่ารายนะครับครับก็ตอบสนองได้ดีกับการ
จำนวนที่
ตอบรับนะครับนโยบายภาครัฐที่เปิด นะครับแล้วก็ผ่อนคลายนะครับให้กับการเข้าประเทศของเรานะครับ แล้วก็เชียงใหม่ก็ได้อานิสงส์นี้ด้วย เข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่อ่ะน่าเพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับ
ดูแลของกองบิน 41 นะครับ แล้วก็ประกอบการเดินรถร่วมกับ ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ตอนนี้สมาชิกของเรามีทั้งหมด 161 คัน นะครับ เป็นรถป้ายเขียว 141 คัน แล้วก็เป็นรถตู้ 20 คันครับ ก็จะประกอบกิจการรับส่งผู้โดยสาร ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เดินทางมาครับ
หนึ่งสองสามค่ะ
ยืนข้างๆ เหมือน
ขอชูนิ้วโป้งหน่อยได้ไหมคะ
นะ รูปนี้แหละ ต้องการเนี่ยรูปนี้แหละเป็นรูปที่ต้องการ ตรงไหนเอ่ย
ใบใหญ่ของเขาสองสามค่ะ
สากลปริ้นให้ไปจะหมดแล้ว สากลทำให้เรียบร้อย
สำนักงานท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยแล้วก็ ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ ที่มอบหมายนะครับมอบหมายและสนับสนุนด้านงบประมาณให้กับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว ในการอบรม มาตรฐานชาให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะเรื่องท่านเน้นเรื่องรถรับจ้างนะครับแล้วก็เราก็ได้มีการอบรมไปแล้วก็รถตู้รถลีมูซีนแล้วก็รถสี่ล้อแดงนะครับแล้วก็เราก็ยัง เราก็ไปอบรมผู้ประกอบการ นอกเมืองเชียงใหม่นะครับที่ฝางที่เชียงดาวแล้ววันนี้พรุ่งนี้ก็จะมีการอบรมที่จอมทองอันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากททท.นะครับและโดยเฉพาะท่านผอ.นะครับให้งบประมาณมาใช้ในการอบรมเพราะว่าการอบรมเนี้ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
แล้วก็หรือมาตรฐานของการขับรถน่ะ มีมาตรฐานขึ้น แล้วก็เรียกว่านักท่องเที่ยวก็มีความมั่นใจในเรื่องการใช้บริการนะอันนี้ก็เป็นสิ่งดีกับสหกรณ์สหกรณ์แดง เห็นรูปแบบของการขี่รถเราก็เห็นว่าเขามั่นใจ ในการใช้บริการทั้งความปลอดภัย ในเรื่องการขับขี่ ทุกอย่างเกี่ยวกับงานบริการนะวันนี้เราก็ได้รับอานิสงส์จาก ท่านนะหัวหน้าที่ ให้สหกรณ์รถแดงนะมาอบรมแล้วก็ได้ประชาชนนะ มามาตรฐานในการบริการ